วันนี้พี่ชาลีเขาจะมาแข่งวิ่งกับพ่อเขานะคะ เตรียมตัว one two three ลุย แล้ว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 พี่ชาลีสู้ด้วยพี่ชาลีสู้ด้วยพี่ชาลีสู้อ้าวพี่ชาลีชนะ
ป๊าป๊าแพ้
ป๊าป๊าแพ้ดีใจไหมอ่ะอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไปอีกถอยไปอีก ใครถึงมามีก่อนคนนั้นชนะนะ อีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม ไป แล้วเร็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 วเย้ใครชนะ ใครคือผู้ชนะคะ
มาแข่งมาแข่งสกูตเตอร์กันไหม
อ่าเดี๋ยวเรามาแข่งสกูตเตอร์กันรอบที่สองปะป๊าป๊าขี่สกูตเตอร์พี่ชาลีขี่จักรยาน
หนึ่งรอบ
หนึ่งรอบ
ใครแพ้วิ่งแข่งต่อ
โอเคปะ
นะวิ่งกัน
เราจะมาแข่งกับสกูตเตอร์ and จักรยานนะคะ
มา
เราจะมาดูกันว่าใครจะเร็วกว่ากัน
อยู่กัน
ใช่ สกูต
ไปเร็ว
สกูตเตอร์ยี่ห้ออะไรนะคะป๊าป๊า
Maximicro
Maximicro นะคะ ไป ไปจุดสตาร์ท
ไปกวยจุ๊กกวย
อ่าไปจุดสตาร์ทกันเลย
อ่า warm ก่อน
ตายเลย
warm ก่อน warm ไปก่อน
อ่ะไปจุดสตาร์ทไปเลยครับ อันนี้เขาจะไปเริ่มมันที่จุดสตาร์ทตรงนู้นนะคะมามีรออยู่ตรงนี้ ไปอีกค่ะ ไปอีก ไปเร็ว ไปเร็ว ไปอีกค่ะ อ่า ใครถึงก่อนคนนั้นชนะนะคะ
หันหลังไว้ไปไปถึงตรงนี้ก่อนนะ
พร้อมหรือยัง หนึ่ง สอง สาม มา เร็วเร็วพี่ชาลีสู้สู้พี่ชาลีสู้สู้พี่ชาลีสู้สู้ เร็วเร็วเร็วพี่ชาลีสู้สู้พี่ชาลีสู้สู้พี่ชาลีสู้สู้พี่ชาลีเย้
เย้ป๊าป๊าแพ้
ป๊าป๊าแพ้พี่ชาลีชนะใช่ไหมลูก
เข้า
อ๋อให้ป๊าป๊าเศร้าด้วย เอาอีกที อีกทีเพื่อความชัวร์อ่ะ ถอยไป
วิ่งกัน
จุดสตาร์ทอีกรอบนึง จักรยานอีกรอบนึง แล้วเดี๋ยววิ่งแข่งอีกรอบนึง อ่ะปะ
ไม่
เร็ว
เหนื่อยแล้ว
เอาหน่วยเฉยเลย ไปเร็วป๊าไปรอแล้วเร็ว
วิ่งกัน
เอาเขา
ถอยถอยถอย
ถอยอ่ะถอยถอยไป ถอยถอย อ่าเอาพยานพาหนะมาไว้ก่อน อ่ะ สกูตเตอร์มา เออ ว้าว โอ้โห เล่นไหมเล่นโชว์พี่ๆหน่อยไหม เล่นโชว์หน่อย ถอยมาหันหน้ามาเลี้ยวมาครับ นั่นแหละเด็กเก่ง เอาเอาไปเอาสกูตเตอร์กลับมา ทิ้งสกูตเตอร์ได้ไง เร็วเอาสกูตเตอร์กลับมา ไปเอาสกูตเตอร์กลับมา
ไปวิ่งกัน
เอาสกูตเตอร์กลับมาก่อนสิ เดี๋ยวมีคนเอาไปนะ ไปเร็วครับ อ้าว ไม่เอาทิ้งไว้ตรงนู้น อ่าไปไปเตรียมตัว เตรียมตัวนะ พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม มา เร็วเร็วเร็วพี่ชาลีสู้สู้พี่ชาลีสู้สู้ สู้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 ตายพี่ชาลีไว้ลายสู้
เย้
เย้ใครคนผู้ชนะพี่ชาลีนั่นเองปรบมือให้ตัวเองหน่อย
นั่งกัน
อ่านั่งก่อนพักเหนื่อยใช่ไหมคะ
บอกว่าวิ่ง
เอาหรอแล้วพี่ชาลีบังไหนโชว์เพื่อนๆหน่อยค่ะ กินน้ำยังไงคะ ไหนคะอ่า เดี๋ยวเราจะเล่นฟุตบอลต่อนะคะ เป็นการออกกำลังกายอ้าวแก้วน้ำมา มีขออ้าวโอเคอ้าวไป อันนี้คือรองเท้านี่คือ รองเท้านี่คืออะไรคะ โกอ่ะ
มาด้วย
ใจกัน
อือหืออือหือ เป๊ะเป๊ะ อ่ะหมดแรงค่ะ เด็กเสื้อฟ้าหมดแรงนะคะ
ขา
เป๊ะ
เย้
โอ้โหโอ้โห เตะแรงมาก
อุ้ย ขา
หรอ
มาดิ ม่อนม่อนม่อน
อุจจะ เก่งจริงๆ อุจจา
ตอบส้นยังไง
อู้หูอ้าว
โอ้
โอ้โห
ยังไม่ออกยังไม่ออก
นั่ง ยัง
เอา
อ๋อ มีเด็ก <laughs> โดนแกล้งเหรอ ฮะ เจ็บโอ้ลูกบอกเจ็บป๊าป๊า
เจ็บเจ็บมาก
<laughs> แกล้งเหรอ ใครแกล้งลูกอ่ะ อ้าวไหนวอร์มออกกำลังกายหน่อยไหน ให้ป๊าป๊ายืดวอร์มออกกำลังกาย เอ้า
เอา
<laughs> ชอบชอบ ชอบไหม
ไป
ตายเลย ลุกขึ้นเร็วเร็วนักกีฬาสู้สู้นักกีฬาสู้ตาย
เอาเตะออกข้างเหรอ
เอาดี
ทุ่มทุ่มเอา
โอ้
เอา
ติดในรถเลยครับผม ทำไงดี
ไป อืมจบเกมชนะ
อ่าไปเอาบอลออกมาก่อน
จบเกม
อ่าไป
ทุ่ม
เลย
เย้ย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 
ทุ่ม ปอด
หอมหอม
ไม่ใช่หอมลูก หอมนี่คือเพื่อนใช่ไหม
เพื่อน
ใช่ น้องหอมนะคะ
เอา
โอ้โห อะไรนะ ไหนไหนทำหน้าใหม่อีกทีนึง
เย้
เออ
โอ้ดูหน้าดูหน้า โอ้โหเศร้า โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้โห
คืออะไรค่ะ
แพ้ใช่ไหม
โอ้เจ็บใจ เจ็บใจ เจ็บใจ <laughs> ไม่ตั้งใจเล่นเองอ่ะ
มา
ฮะ โอ้โห โอ้โห โอ้เจ็บใจ เจ็บใจ
โก้ เอา
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ ชอบเหลือเกิน อ้าว
ยิงมา เอา
เอา ดูดูดูนอนดูนอน ออกกำลังกายกันยามเย็นนะคะ อากาศดีๆ
ตอกตอกส้นทำไงวะลูก
ให้เหงื่อออก เผาผลาญพลังงาน
เดี๋ยวรถมาเล่นข้างในดิ ทุ่มทุ่มทุ่ม ทุ่ม
วันหัก วันหัก
อะไรอ่ะ
วันหัก
ทิ้งไปดิไม่เอาไม่เอา
อ่ะพี่ชามามา bye bye เพื่อนๆก่อนลูก มาเร็ว
ไปเลย
กดอะไรลูก พี่ชา พี่ชาครับ กดอะไรลูก
กูเจอเข้าไป บายบาย